เออ ก็ว่าเพลงมันได้ที่เออ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คลิปผมอีกแล้วที่ว่า เล่นหา โอ้ บ้าบ้านี่มันยังไม่มีสักทีเลย เพื่อนเอ็งเงียบปากทำไมกำลังจะพูดอยู่ กำลังจะพูดอยู่เพื่อนฆาตกรรายต่อไป ซาลาเล่หายแล้ว พูดไปสักทีทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในคลิปผมไปแล้ว ตอนนี้ ผม มาเล่นใน Forsaken น่าจะใกล้อัปเดตแล้ว ตอนนี้คือผมอะเป็นเจสันรุ่นพลาสติก รุ่นเวอร์ชัน1ถ้าเกิดทุกคนสงสัยว่า ผมจะได้เวอร์ชัน2ใช่ไหม ก็ถามคือผมมองไม่เห็นเลย จะจำแห่ง พ่อมึงแม่วันไว้ จำแห่งพ่อแม่แกไว้ โอ้แต่นี้น่าจะหมดให้ตายสิภาษาได้เจอเทเลฮัสกี้ โอ้ จะเป็นเดลิคริสตาเด็กนะ คิดว่าจะทำอะไร ตอนนี้เป็นฮัสกี้กินไก่ย่างอยู่ เอาตัวอื่นก็ได้ ฮัสกี้ไม่รู้มันหายไปไหน B E O C กลับมาหาไป งานหน้าเพื่อน รีบไปใส่ถังลำได้ดี รีบเล่นครับ มาแล้วทุกคนแล้วก็ไป แก ชิชิซอยชิชิไว้ ซอยชิชิไว้ เรียบร้อย แต่ตอนนี้น่าจะหมดแล้วมันหายได้ ซอยชิ ซอยชิ อ๋อ ถ้าไม่เล่นแบบนี้ ถ้าไม่เล่นแบบนี้ คุณหาที่จุดอ่อนของมัน ต้องตีเลือดจุดอ่อนมันด้วยเพราะงั้นคุณอาจจะพลาดเวลาคุณ ต้องเหลือ What ฮะ มันหายตัวเอง โหมันน่าจะอยู่ไกลๆมั้ง ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อยู่ดีๆพวกมันตายได้ไงวะ อ๋อโอเคต้องตีจังหวะ ซอยที่ ช่วยแทงเหรอ จะเป็นผมผมก็ไม่ ยอมแพ้ เกียร์สแตมิน่า โอเคทุกคน เดี๋ยวขอให้เลิกก่อน โอ้ย คำดีใจไปเหอะเลย เอาละยายเพื่อนพี่กี้ได้เจออีกแล้ว ทุกคนครับ ตอนนี้คือผมอาจจะได้เก็บตังค์แบบ 122 อ่ะ คือผมมีแค่แบบไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวผมซื้อ skin ใหม่อะไรฆาตกรรายต่อไปคือใคร ครูคิด ผมฆ่าได้สองคน แต่ทำไมมันตายเองด้วยสามอ่ะ ผมฆ่าได้สองเอง แต่ทำไมมันฆ่า ผมฆ่าได้สองอ่ะ แต่ทำไม ทูฮัสกี้ ตายตัวเองอ่ะ มันไม่อยากโดนฟันเลยเหรอเนี่ย โอเค ว่ารอให้มัน แอบเนียน ผมแอบคนเนียน โอเค อย่าเป็นอาคิโตะเพื่อน อย่าเป็นอาคิโตะ อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว ไอเด็กนี่ ผมอยู่ห่างมันดีกว่า ผมอยู่ห่างมันดีกว่า เพื่อนโดนกู เอาละตอนนี้ โอ้ย เลือดเหลือหก ตายอยู่แล้ว หนีไปให้ไกลดีกว่า ดีสุด ไม่ปั่นแล้ว ก็ตาย เลือดไม่เหลือ เหลือหก ผมจะตายแล้วคุณ ทุกคนครับ ตอนนี้ อย่าเด็กตูดนี่เลย เอาละ เดี๋ยวแล้วว่าใครเป็น ถ้าใครเป็นผมจะโดนกระทืบเลย เอาละ ก็คนนี้ ทูฮัสกี้ อย่าเก็บ อย่าเก็บ จะไปรักษาอยู่บนนู่น เอ็งก็เจ็บเหรอ ผมก็จะใกล้ตายแล้ว ทูไทม์ก็มีเลือดแค่นี้ แย่อยู่ ส่วนผมเหลือหก ผมจะตาย ถ้าเกิดผมตายได้เพิ่มเวลาขึ้น ถ้าไม่เชื่อผมอะ โอเค ได้แล้ว มา โทโรฮัสกี้ โทโรฮัส ตอนนี้ ผมจะรอไอ้พวกลูกน้องพิซซ่ามาอยู่แถวๆนี้ นี่จะเป็นตัวล่อให้เอือกระโดน พิซซ่ายาไม่เอาลูก ไม่เอา เดเปไล่ตามผมอยู่แล้ว เข้ามาสิ เข้ามา มันจะหมดเวลาแล้ว เฮ้อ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  อ้าว โอ้ดีมาก ดีมากเพื่อน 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 เป็นยังไงล่ะ มาบลินเป็นยังไงล่ะชนะใครรู้ว่าใครเป็นใครกากที่สุดในโลกแห่งนี้ผมฆ่าได้3ผมฆ่าได้2อยู่ดีสุรฮัสกี้ฆ่าตัวตายแปลกๆแฮะเอาละฆาตกรรายต่อไป จะเข้ามาตอนนี้ที่ แฮกเกอร์อ๋อ 1x 1โอ้เอาไว้ก่อนเอาละตอนนี้คือ 1x โคตรอยู่ใกล้มากเลย หยิบขวดแก้ว ผมต้องช่วยเพื่อนเพราะว่าผมต้องช่วยคนอื่นนะ พวกเขาอันตราย อย่างน้อยมันไม่ได้ปาโอเค ทุกคนครับตอนนี้คือผมจะช่วยเพื่อนด้วยวิธีเดียวคือ ต้องปั่นเครื่องแล้วมีคนตายคนหนึ่ง ยอมเสียโง่ๆก็ดี โอ้ไม่นะเพื่อนกำลังจะโดน ไอแอมมันฮีโร่สงสัยป่านนี้มันน่าจะปล่อยแล้วมั้ง ทำยังไงได้อ่ะ พุ่งมาหาผม100%พุ่งมาหาผม100%นั่นไงว่าแล้วพุ่งมาหาผม ล็อกเอา อ๋อมันปล่อยลูกน้องเรียบร้อย ผมตาย อ๋อ โทษที เอาละตอนนี้ผมจะเอาจริงแล้ว แล้วผมจะไม่ปล่อยมันไว้ แล้วผมก็ต้องเล่นเก่งมากระวังดีๆ ยังไม่ได้ skin ใหม่ เออ กูคิด ก็ไม่ยังนะ ตัวไหนดีทุกคน อย่าง X ผมก็เริ่มอย่าง X ผมก็เริ่มเล่นเก่งแล้วนี่ กูคิดดีกว่า เพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานาน เพราะว่าผมอาจจะ เล่นไม่เป็นน่ะ กูคิดเฉยๆ ทุกคนจำบทไว้ น่าคุ้นมาก โอเค ทุกคนจำบทไว้ เวลาเล่น killer อย่ายอมแพ้ สู้ต่อไป เจ้าหน้าที่คนใส่ชุดม่วง Five Nights Freddy ภาคหนึ่งแน่นอน100%แล้วมันออกไปแล้ว เพราะนั่นน่าจะตาย เพื่อนสัน อ่ะสองคนเหรออ่ะทุกคนครับ ตอนนี้คือผมอาจไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเอาละฆาตกรรายต่อไป ผมก็ต้องเป็นให้ได้ คุณสันตัวนู้นตัวเดิม ทุกคนอย่าได้ให้เดาว่านี่คือใคร มาจากไหน ให้เดาเองนะทุกคน ให้ตอบ ถ้าเกิดไม่รู้จักเดี๋ยวผมบอกให้ ตัวนี้ชื่อว่ามาร์ค มันมาจากในภาพยนตร์เรื่องว่า Invisible เป็นเรื่องตัวละคร คือผมขี้เกียจเล่าให้ฟัง มา ตอนนี้ใครเป็นอ่ะ เจสันเป็นใช่ไหม เป็นเจสันอ่ะ Invisible มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ผมเป็นฮีโร่ช่วยได้ เจสันมันเดินแถวแถวเล่นนั่นไงว่าแล้ว รอจังหวะ อ้อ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  ว้าว ตีโดนมาก ผมเลือด80ชิ้น ผมไปหากล่องยาก่อนที่ผมจะโดนไอ้หมอนี่ทำร้ายร่างกายอีกแล้ว โอ้โห จะใกล้ reset มาแล้วเพื่อน มาต่อยนี่ ผมหากล่องก่อน หรือว่าช่วยเพื่อนดีก่อน ไม่งั้นเพื่อนอาจ ไม่ตายอ่ะ นี่ทำให้เวลาลดเร็ว ทุกคนครับสังเกตอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าสังเกตแล้วมันจะมีเวลาลดลงเวลา ปั่นเครื่องทำเครื่องอะไรอะ แล้วเราจะสามารถเวลามันจะหมดลงไวได้ เท่าที่ช่วยเพื่อนได้ ถ้าเราไม่อยากให้เพื่อนตายเราต้อง ทำให้เวลานี้หมด ความคิดที่ดี ทุกคนระวังด้วยนะ แถวๆนี้ดีเจสันเดินเล่นๆเส้นอยู่ไหน ว่ามันอยู่ข้างหลัง อ้าวไปต่อยไม่โดนอีกแล้วเหรอ สู้เขา กลัวอย่าให้มันเห็นแขนดีกว่า ถ้ามันเห็นแขนคือผมตาย อู้สามารถเข้ามาได้แล้ว มัด come on come on baby baby เพื่อน เฮล สงสัยมีคนน่าจะเก็บของยาไปแล้วมั้ง ถ้าอยากจะรีเซ็ต อู้ไม่ทุลฮัสกี้ตาย ผมแอบเนียนมากทุกคน จูไว้ ผมช่วยเพื่อน เฮ้ย ผมว่าหนีดีกว่า ช่วยเพื่อนตอนนี้คือผมตาย ไม่มีกล่องยา ผมก็สงสารเพื่อนก็อยากช่วย แต่ช่วยไม่ได้ มาไล่ตามไอ้หมอนี่ ผมว่าไล่ตามเสร็จแล้วมันไล่ตามผมต่อ 100% ไล่ตามเป็นคนที่เสร็จ ต่อไปก็คือผม 100% มันอยู่ตรงไหนแล้ว มันอยู่ตอนไหนเพื่อน ผมว่าผมควรจะวิ่งหนีให้ไกลที่สุด เลือดผมเหลือ เกลียดเจสันเหลือเกิน ผมอยากจะอัดหน้ามันเต็มๆ ผมว่าผมอยากจะต่อยหน้าอีกคนที่มันเล่นเก่งเหลือเกินเลย ได้ พวกมันจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ผมจะ ถ้าเกิดเป็นเมื่อไหร่จะฆ่ามันให้หมดเลย แล้วก็จะสมน้ำหน้าด้วย <laughs> ทำที่นี่ดีไหมทุกคน คน ผมเลอะมือนะ ต้องขอโทษนะครับ ว่าผมอาจจะร้ายไปหน่อย ลายฆาตกรรายต่อไป ฆาตกรรายต่อไปเป็นทุกคน ฆาตกรรายต่อไป ผมไม่ได้เล่น 1x นะ ผมเป็นครูคิดอะ โอ้ เวลาก็มา 1x มันจะเห็นไหมเนี่ย รีบปั่นให้ได้ที่สุดนะคุณทุกคน ถ้าเกิดทุกคน ใครเป็นคนปั่นที่ช้าที่สุดในโลกนี้ บอกไว้ก่อน ปั่นด่วนเลย ไม่นั้นพวก killer มันจะมาหาคุณ ถ้าคุณมัวแต่ปั่นช้า โอ้ ดู โอ้ ถ้าคุณมัวแต่ปั่นช้า หรือคุณคิดอะไรอ่ะ โอ้ นั่นไง มีคนตายละ เรียบร้อย น่าจะมาแล้วมั้ง ใช่ไหม ฮะ โอ้ ผมไม่โดน โอ้โห หลบอันนี้ได้ไงอะ สู้เขานะเพื่อน ตอนนี้ไปปั่นเครื่องให้แกก่อน ว่าแล้ว ทำไม 007 N7 มันยืนเป็นเป้านิ่งจัง คุณปั่นเครื่องได้แล้ว ฮัสกี้เหมือนกันเลยเหรอ โอเค เพราะว่าผมอาจจะ โอเค ได้แล้วหนึ่งเครื่อง โอ้ ใครจะกล้าไปปั่นได้ มี 1x เพื่อน ใครปั่นได้ Thank you ได้เวลาจัดอันสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิด เฮ้ยเฮ้ย อย่าล่อมาข้างล่างนะเพื่อน ก็ช่วยไปดีกว่า ไม่นั้นได้เวลาเพิ่มอีก Invisible ก็จะตาย ไม่น่าเลย KO KO เรียบร้อย ผม KO น้ำมะพร้าวสด ฆาตกรรายต่อไป มา ใครเป็น โอ้ ได้เป็นแล้ว โอเค ผมได้เป็นแล้ว หรือเราจะรู้ไหมเนี่ย คนอยู่ไหน ไป ลูกน้อง ตามตูดไปดีกว่า ดีสุด ตามตูดไปดีกว่านี่ ตัวน่าจะเห็นคนอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ มาเดินเพ่นพ่านทำไม เดินเพ่นพ่าน เอา เป้านิ่งเพื่อน โอ้ ไม่โดนอีกสักด้วย ลูกน้อง ไป ทุกคนครับ ขออนุญาตนะครับ Game over เรียบร้อย ผมฆ่าคนไม่เยอะ มีแต่พี่เขามากวนผมอะ ขอโทษนะครับ ทุกคนครับ ขออนุญาตไปหนึ่งนะ แค่นี้ก่อนนะครับ